ว่ามีจากสำนักงานต่างประเทศเขามาวัดผลเหล่านี้เชื่อถือได้น้อยขนาดไหนครับท่าน
อันนี้ก็ต้องหน่วยงานที่เป็นต่างประเทศเนี่ยเชื่อถือได้นะคะ ถ้าหน่วยงานที่ไม่เชื่อถือได้เราก็คงจะไม่ได้เอามาเป็นแนวกรอบแนวทางนะคะ
ครับ บรรทัดฐานเนี่ย ฮะ
อย่างเช่นพิซซ่าหรือว่า IMD นะคะ หรือ WEF นะคะก็เป็นองค์กรที่จัดอันดับทางการพัฒนานะคะในด้านต่างๆนะคะ โดยเฉพาะเราก็ดึงตัวชี้วัดด้านการศึกษานะคะ เราได้มีการศึกษาวิเคราะห์มาโดยตลอดเลย ติดตามมาโดยตลอดว่าตัวไหนเราอ่อนตัวไหนเรา โอเคแล้วซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะอยู่อันดับที่ยังไม่ค่อยดีนักนะคะเพราะฉะนั้นต้องเอาตัวชี้วัดแล้วก็เอาวิธีการเก็บข้อมูลของเขานะคะ
ครับ
หลายเรื่องเราเป็นตัวแทนเข้าไปในการให้ข้อมูลด้วยนะคะ ก็ต้องพัฒนาตรงนี้ให้เป็นระบบอย่างตรงไปตรงมาและการเก็บข้อมูลนั้นเป็นไปอย่างถูกต้อง อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราต้องมาดูว่าเมื่อเราอยู่ที่ใดเมื่อเราเทียบกับนานาประเทศนะคะ เราอยู่ณที่ใดเราจำเป็นต้องเอาตัวนั้นมาดูเป็นอย่างยิ่ง ขณะเดียวกันเราก็มีการติดตามประเมินผลในส่วนของ การพัฒนาการศึกษาของเราเองนะคือเรามองตัวเราเองแล้วมองตัวเราเมื่อเทียบกับคนอื่น การประเมินผลนี่ก็ทำมาโดยตลอดทั้งรูปแบบการวิจัยการติดตามการประเมินและยัง ในพรบการศึกษายังกำหนดให้มีระบบการติดตามประเมินผล โดยออกเป็นกฎกระทรวงด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ระบบนี้มีหน่วยงานกลางก็คือมีสภาการศึกษาเนี่ยทำหน้าที่ติดตามการพัฒนาในภาพรวม เพราะว่าสภาการศึกษาเป็นหน่วยงานที่ไม่มีสถานศึกษาก็จะไม่ไบแอสนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็มีการเสนอการผลการพัฒนาเป็นระยะจึงได้เอานะเรื่องนี้มาเป็นจุดหนึ่งในการที่จะพัฒนาโรดแมพตรงนี้นะคะ
อืม
เพราะว่าผลที่ผ่านมาเป็นอย่างไร
ครับ
ค่ะ
ปฏิรูปที่ผ่านมาเป็นอย่างไร มีอะไรต้องเน้น มีอะไรต้องทำใหม่ มีอะไรต้องปรับปรุงของเดิม มีอะไรต้องต่อยอดนะคะ
ครับครับขอบพระคุณมากครับท่านปลัดครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านปลัดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นประเด็นที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าเวลาที่หลายๆคนจะบอกเอ๊ะมีงบไหมผมไปดูไส้ในของงบประมาณนะครับแต่ละปีเนี่ยประมาณ
ครับ
400,000 กว่าล้านปีนี้
500,000
430,000 ล้านโดยประมาณเกือบจะ1
ครับ
ใน 5ของงบประมาณทั้งประเทศ
อืมใช่ค่ะ
ครับ
และที่ผ่านมาเป็นงบประมาณอันดับหนึ่งเนี่ยมายาวนานมากแต่ว่าผลยังไม่กระเตื้อง
คือ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ลงทุนทางการศึกษาสูงมาก
ครับ
ค่ะ
นะครับเมื่อเทียบสัดส่วนของงบประมาณนะครับแต่ได้ผลิตผลเนี่ยนะครับหรือ productivity เนี่ย
ไม่คุ้มค่าคุณตรง
อืม
ไม่คุ้มค่า
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าในงบประมาณเนี่ยจะเป็นค่าใช้จ่ายประจำ
เป็นเงินเดือนครู
รายจ่ายประจำเป็นเงินเดือนคุณครูไปเป็น
ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่
ครับ
แต่ว่าในส่วนของการที่จะนำมาใช้พัฒนาหรือว่าส่งเสริมในส่วนต่างๆเนี่ยเห็นในคราวนี้ใน9ข้อก็มีใช่ไหมคะเรื่อง
ครับ
ครับ
ของการที่จะต้องมา
มาดูแลครู
ทำ R&D นะคะการสร้างการวิจัยและพัฒนาซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าไปดูในงบเนี่ยเรื่องของวิจัยพัฒนาเนี่ยน้อยมาก
ครับ
ครับ
น้อยมาก
น้อยมากเป็นสัดส่วนเรียกว่าของอยู่ในกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยก็
จุ๋มจิ๋มเลยครับ
ครับ
เล็กนิดเดียวนะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับคือประเทศไทยเนี่ยมีเด็กเก่งมากๆนะ
ค่ะ
ครับ
ระดับโลก
หัวกะทิเนี่ย
หัวกะทิที่เราเอามาโชว์นะฮะ
เออ
ครับ
ค่ะ
โอลิมปิกทั้งหลายเนี่ยในขณะเดียวกันเวลา สถาบันต่างๆที่เข้ามาประเมินเราเนี่ย เด็กภาพรวมของเราเนี่ยกลับเป็นคนที่เรียนไม่เก่ง
ครับ
อืม
ฉะนั้นมีเรื่องที่น่าวิเคราะห์นะครับว่า
ค่ะ
เด็กครูหรือระบบเนี่ยเป็นปัญหา
ครับ
เออ
นะครับถ้าเกิดเด็กเป็นปัญหานะครับทำไมเด็กไทยถึงเก่งอ่ะ
อ่า
และมีส่วนหนึ่งถึงไม่เก่งอ่ะถ้าเกิดเด็กเป็นปัญหาคือต้องไม่เก่งเหมือนกันหมด
คือชาติพันธุ์เราเก่งอะผมต้องพูดอย่างเงี้ย
ชาติพันธุ์เราเก่งนะครับนะไปโชว์เขาได้ได้เหรียญทอง
ครับ
ค่ะ
โอลิมปิกอะไรมาเนี่ยนะครับ
อืม
ครูล่ะนะครูเก่งๆก็มีนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ไปเป็นติวเตอร์เป็นอะไรบ้างหรืออะไร
อ่าครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะฮะ หรือระบบล่ะสิ่งเหล่านี้นะผมว่าต้องวิเคราะห์กันให้ขาดก่อน
อืม
ว่าปัญหาจริงๆคืออะไร
ครับ
ค่ะ
ทำไมเด็กไม่ไปเรียนอาชีวะ นะฮะ
อืม
ค่ะ
อย่างคสช.เนี่ยนะฮะก็วันนั้นพูดหรืออะไรเนี่ยผมฟังอยู่ ไม่ค่อยไปเพราะอะไรทำไมถึงไปแย่งกันไปเรียนปริญญาตรีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาที่วิเคราะห์กันให้ขาดก่อนแล้วค่อยๆมา
อืม ค่ะ
แก้ไม่งั้นเดี๋ยวจะวนอย่างที่ดร.
คือถ้าไม่รู้ว่าทำผิดอะไรมันก็ยังเดินอยู่ในลูที่ผิดๆอยู่อย่างนั้นน่ะ
จะวนอยู่ ครับแต่ว่านี่เขาก็วิเคราะห์มานะครับทาง
มี ค่ะ
ท่านปลัดที่เมื่อกี้พูดนะก็วิเคราะห์มาแล้วระดับ